สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดีกรรณิกาเสียงแจ๋วๆมาอีกแล้ว สวนมันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ทีนี้ขับรถมามันก็เร็วหน่อยแค่หนึ่งนาทีสองนาที ตรงนี้คือสวนของคุณชายเจ็ดสวนท่านประธาน กรรณิกาก็ไม่มีอะไรทำว่างจัดรอบบ่าย เช้ามันหนาวหน่อยๆไงกรรณิกาเป็นคนขี้หนาว เนี่ย ตัดกิ่งไว้เมื่อเดือนที่แล้วสวนเนี้ย เดี๋ยวก็มาเก็บ กิ่งแล้วเอา ไปไว้รวมๆแล้วค่อยเผามีเวลาต้องดูว่ามีลมมาแรงไหม ตรงนี้ก็ทำเต็นท์ไง ทีนี้ใช้ผ้าคลุมเต็นท์น่ะ อันเนี้ยสามปีดูเดี๋ยวมันขาดกระจุยกระจาย ตอนนี้ซื้อมาใหม่เปลี่ยน ก็ใช้อย่างบางไง คุณชายเขาเป็นคนแบบนี้แหละ ประหยัดไม่เข้าเรื่อง เสียน้อยเสียยาก ขอโทษนะนินทาเจ้าของบริษัท เนี่ย ที่ทำเต็นท์ตรงนี้ก็เอาไว้รถ รถฉีดยารถพ่นยารถดับเพลิงคันสีแดงที่คุณคุณเห็นนั่นแหละ แล้วก็มีรถตัดหญ้า เนี่ย มีน้ำมันมีอะไร เดี๋ยวก็ต้องมาทำความสะอาดอีก แล้วก็ขอนไม้ที่วางกองๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บไปไว้ริมถนน เพราะว่ามีคนเขาขอเขาให้เขาไม่ได้ขายหรอก เขาก็ มีสิ่งตอบแทน เขาก็มีน้ำใจคนญี่ปุ่นอ่ะ เขาไม่เอาของฟรีกัน เขาก็จะซื้อเบียร์มา เขารู้ว่าเราชอบดื่มเบียร์ดื่มอะไรเงี้ย เขาก็จะซื้อมาให้ กิ่งไม้อ่ะต้องแยก แล้วก็ เนี่ย จริงๆแล้ววางเรียงแบบเนี้ยนะ แล้วก็เชือกมามัดให้เป็นเหมือนถั่วฝักยาว แล้วเรามันจะเก็บง่ายไง มัด ยกยกยกขึ้นใช่ป่ะ มันไม่หล่นไม่เละเทะ เดี๋ยวก็ได้เห็นแล้วเนี่ย เนี่ยแอปเปิล เดี๋ยวก็ผลิดอกตูมเป็นซูโมมิ เนี่ยสวน สวนเนี้ยจริงๆอ่ะมีสองร้อยกว่าต้น ตัดทิ้งบ้างอะไรไปบ้าง แล้วเดี๋ยวปีเนี้ย มาปลูกใหม่เสริม แล้วสหกรณ์เขาก็ทำเรื่อง เราก็ ซื้อต้นกล้าจากสหกรณ์ทำเรื่องเสร็จ แล้วก็ซื้อสมมติเราลงกี่ต้นอ่ะ เขาก็จะคิดเป็นเงินให้เรา เราออกกี่เปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะออกมากกว่าเราประมาณนี้ เออเนี่ย เดี๋ยวก็ปลูกเพิ่มอีกก็ เหมือนเดิมเกือบ สองร้อยขึ้นอ่ะ สองร้อยต้นอ่ะว่างั้นเถอะ แต่ปลูกอ่ะ ประมาณสี่ห้าปีถึงจะเห็นผล แต่ที่เนี่ยเห็นอ่ะ ปีที่แล้วอ่ะ เผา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 ไปหมดอ่ะ มันเยอะกิ่งไม้อ่ะ มันเราไม่ได้มีเวลา แล้วก็มีเต็นท์อีกสองเต็นท์ ไว้เก็บรัง ที่ใส่ผลไม้ อันนี้ก็คือ รถอีแตนคันใหม่ เดี๋ยวกานิกาก็ต้องขับทำงานคนเดียว คุณชายเขาก็จะไปดูอีกสวนหนึ่ง เห็นไหมเนี่ย กานิกาไม่ใช่ว่างนะ คนที่เมืองไทยนึกว่ากานิกาสบาย อ้าว เดี๋ยวก่อน เปิดเนี่ย เนี่ย ถ้าหน้าผลไม้ก็จะมีรังผลไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วต้องมาทำความสะอาดอีกเดือน เอ่อ เดือนสิงหา ก่อนที่จะเก็บผลไม้ มีทั้งหมดสามเต็นท์ เนี่ย เนี่ยคือรังแอปเปิล แล้วเราเก็บแอปเปิลเราก็จะมาไว้ที่นี่ ทีเนี้ยทั้งลมทั้งแดด มันก็ตีเนาะแบบลมมันแรงไง เดี๋ยวกานิกาก็ไม่ทำอะไร ก็เก็บกิ่งมารับจ้างเขาค่ะ เป็นลูกจ้างเขาเนี่ย ก็ดีเนาะ ดีกับไม่มีงานทำ ทำวันละสี่ห้าชั่วโมง เก็บสะสมก็เป็นเงิน เนี่ย ต้นที่โค่นไป อันนี้โค่นไปเมื่อสองปีที่แล้ว เนี่ย โอ้เชื่อป่ะเนี่ยมันกินเป็นรูเป็นโพรงอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยต้นนั้นเนี่ย เนี่ย โอ้ยเคาะเลยเจ็บ มันหนาวด้วย เนี่ย เดี๋ยวมันก็ค่อยๆผุพังไปแล้วกลายเป็นปุ๋ยไป นี่ตัดโค่นเพราะ ดูสิมันกินอ่ะเหมือนคน เหมือนคนเป็นแมงอ่ะเนาะ เออ เนี่ยเหมือนฟันคนอ่ะ เอ้ย เนี่ย เป็นแมงเป็นหินปูนเลย ถ้าเป็นเปรียบเสมือนฟันคนอ่ะเนาะ ก็ ต้นอ่ะเขาจะไม่ตัดให้มันไปถึงโคนข้างล่าง เพราะว่าเวลาเราขับรถมาตัดหญ้า เราไปโดนมัน เราไปโดนต้นอ่ะ ไอ้ ไอ้ ไอ้เฟืองที่เราตัดอ่ะ รถ รถที่เราตัดหญ้ามันจะมีปัญหาไง เนี่ย ปีนี้ตัดทิ้งเยอะ กิ่งอันไหนไม่เอาก็ตัดทิ้งเยอะ นู่นไปถึงนู่นน่ะ ที่เห็นกิ่งที่วางๆที่คุณเห็นกันเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวกานิกาก็ทำประมาณถึงสี่ห้าโมงเย็นน่ะ จนฝ่าตะวันลับฟ้าก็เลิกว่างั้นเถอะ แถวนี้ก็ตัด แต่งกิ่งก็เรียบร้อยแล้วเหลือแต่แถวนี้อย่างเดียวสวนเนี้ย สวนนี้ก็คือสวนแฮกกุมัง ที่ชี้ดงชี้เด่นี่ต้องมาต้องมาตัดทิ้งอีกนะ ไล่ทำไปเรื่อยเนี่ย ที่ชี้ข้างบนท้องฟ้าเนี่ยที่คุณเห็นกิ่งชี้อ่ะไม่ต้องตัดทิ้งอีก แถวนี้ยังตัดไม่เสร็จไง เพราะว่าต้องไปทำสวนอื่น มันสวนมัน มันเยอะอะ สรุปแล้วมีพันกว่าต้นอะ ว่างั้นเถอะ ก็ทำกันสองคนเชื่อไหมเนี่ย ตั้งแต่มกรามาเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนเมื่อสี่ปีที่แล้ว สี่ปีที่แล้วรับบทหนักตัดต้นใหญ่เก่าทิ้งมาก แล้วก็ขนแบกกัน ปลูกก็ขุดเอง ใช้เสียม ขุด โอเคนะคะ เดี๋ยว Kannika ทำงานก่อน อืม เขาให้ข้าวเรากินเราก็ต้องมาทำงานใช่ไหม เดี๋ยวเก็บมาก็มาเผาเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย สนุก ถ้าเรามีความสุขเราไม่คิดอะไรอะนะ รถคันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ขับยาก โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีก สต็อปคลิปแล้วค่ะ